ในวันที่บรรยากาศข้างนอกฝนตก ตกอย่างไม่ลืมหูลืมตา มีใครบางคนไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง หน้าบูดหน้างอหน้าหัก สารพัดหน้าเลย ออกข้างนอกไม่ได้ ออกไปก็เปียก อุ้ย น่าสงสารจังเลย น่าสงสารจังเลย ว้าว <laughs> ว้าว ง่วงใช่ไหม ง่วงก็นอน บ่มีเวียกหยัง นอน นอนค่ะ นอน ไม่ต้อง ไม่ต้องลุก ไม่ต้องลุก <laughs> เนี่ยได้ยินเสียงพูดแล้วชอบลุก ไว้ว่าจะแอบถ่ายแมวหลับซะหน่อย ขึ้นมานี่มา มานี่มา ขึ้นมานี่ก่อนมา ขึ้นมานี่ก่อน เดี๋ยวหวีผมให้ ขึ้นมานี่ค่ะ ออสติน ฮัลโหล อ้าว ไปไหนล่ะ แมวหาย แมวหาย แมวหายไปไหน ขึ้นมานี่ ออสติน มาหวีผมให้มา มา ขึ้นมานี่มา ไม่เอา ไม่อุ้ม ขนร่วง ไม่เอา ขนร่วง ขนร่วง ช่วงเปลี่ยนฤดูขนแบบ แค่หายใจ <laughs> ยังไม่ต้องอุ้ม แค่หายใจนี่แบบ โอ้ย เต็มรูจมูก <laughs> ขึ้นมาไหม จะหวีไหม จะหวีไม่หวี หวีไม่หวีครับ หึ หวีไม่หวี สุดหล่อ หึ สุดหล่อเป็นไงลูก หึ อืม สุดหล่องอนเลยวันเนี้ย เซ็งเลยอะ เซ็งเป็ดเซ็งไก่เลยอะ เซ็งเป็ดเซ็งไก่เลยอะ ขึ้นมาไหม หวีไหม หวีไม่หวี ไม่เอา ไม่ต้องตาม ไม่อุ้ม ไม่ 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 ไม่